มาระโกบทที่หนึ่ง การประกาศของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเริ่มต้นตรงนี้ ตามที่เขียนในพระธรรมอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า
นี่แน่เราใช้ทูตของเรานำหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ เสียงคนร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป
ยอห์นผู้ให้บัพติศมาปรากฏตัวขึ้นในถิ่นทุรกันดาร ท่านประกาศถึงบัพติศมาที่แสดงการกลับใจใหม่ เพื่อรับการยกโทษความผิดบาป คนทั้งแคว้นยูเดียกับคนทั้งกรุงเยรูซาเล็มพากันออกไปหายอห์น สารภาพความผิดบาปของพวกเขา และรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน ยอห์นแต่งกายด้วยผ้าขนอูฐและใช้หนังสัตว์คาดเอว รับประทานตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ท่านประกาศว่า ภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งเสด็จมา พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่คู่ควร แม้แต่จะน้อมตัวลงแก้สายฉลองพระบาทให้พระองค์ ข้าพเจ้าให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยน้ำ แต่พระองค์จะทรงให้พวกท่านรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูทรงรับบัพติศมา ในเวลานั้นพระเยซูเสด็จมาจากเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลีและทรงรับบัพติศมาจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน ทันทีที่พระองค์เสด็จขึ้นมาจากน้ำ ก็ทอดพระเนตรเห็นท้องฟ้าแหวกออก และพระวิญญาณดุจนกพิราบเสด็จลงมาประทับบนพระองค์ และมีพระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านเป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก พระเยซูทรงถูกทดลอง แล้วโดยทันทีพระวิญญาณก็ทรงเร่งเร้าพระองค์ให้เสด็จเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร และประทับอยู่ที่นั่นถึงสี่สิบวัน ทรงถูกซาตานทดลองและประทับอยู่กับสัตว์ป่า และมีพวกทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระองค์ พระเยซูทรงเริ่มพระราชกิจที่แคว้นกาลิลี หลังจากยอห์นถูกจับแล้ว พระเยซูเสด็จมายังแคว้นกาลิลี ทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าโดยตรัสว่า เวลากำหนดมาถึงแล้ว และแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้ว จงกลับใจใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐ การทรงเรียกชาวประมงสี่คน ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นชาวประมงสองคน คือซีโมนและอันดรูน้องของซีโมน กำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า จงตามเรามา เราจะตั้งพวกท่านให้เป็นผู้หาคนเหมือนหาปลา พวกเขาก็ละแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง
ก็ทอดพระเนตรเห็นยากอบ บุตรเสเบดี
กับยอห์นน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือ พระองค์ทรงเรียกพวกเขาทันที
พวกเขาจึงละเสเบดีผู้เป็นบิดาไว้ที่เรือ กับพวกลูกจ้างแล้วตามพระองค์ไป
ชายที่มีผีโสโครก
พระองค์กับพวกเขาจึงเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุม และพอถึงวันสะบาโต
พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาเทศนาสั่งสอน คนทั้งหลายก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสอนของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงสั่งสอนพวกเขาด้วยสิทธิอำนาจ ไม่เหมือนพวกธรรมจารย์ ทันใดนั้นมีชายคนหนึ่งที่ถูกผีโสโครกเข้าสิงปรากฏตัวในธรรมศาลา มันร้องตะโกนว่า พระเยซูชาวนาซาเรต พระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์จะมาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูจึงตรัสห้ามมันว่า จงนิ่งเสียและออกจากตัวเขา ผีโสโครกจึงทำให้คนนั้นชักดิ้นชักงอ และร้องเสียงดัง แล้วมันก็ออกจากตัวเขา คนทั้งหลายก็ประหลาดใจ ถามกันว่า นี่มันอะไรกัน ต้องเป็นคำสอนใหม่ที่ประกอบด้วยสิทธิอำนาจแน่ๆ เขาสั่งได้แม้แต่ผีโสโครก และพวกมันก็ยอมเชื่อฟังเขา แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วแคว้นกาลิลีในทันที การทรงรักษาคนจำนวนมากที่บ้านของซีโมน หลังจากออกมาจากธรรมศาลา พระองค์ก็ทรงเข้าไปในบ้านของซีโมนและอันดรูทันที พร้อมกับยากอบและยอน แม่ยายของซีโมนกำลังนอนป่วยจับไข้อยู่ พวกเขาจึงมาทูลเรื่องของนางให้พระองค์ทราบทันที พระองค์จึงเสด็จไปหา และทรงจับมือนางพยุงให้ลุกขึ้น นางก็หายไข้และปรนนิบัติพระองค์กับพวกเขา ในเย็นวันนั้น เมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้ว คนทั้งหลายพาบรรดาคนเจ็บป่วย และคนที่มีผีสิงมาเฝ้าพระองค์ และคนทั้งเมืองก็มาออกันอยู่ที่ประตู พระองค์จึงทรงรักษาคนจำนวนมากที่เป็นโรคต่างๆให้หาย และทรงขับผีออกไปมากมาย และทรงห้ามพวกมันพูด เพราะว่าพวกมันรู้จักพระองค์ การเทศนาสั่งสอนตามที่ต่างๆ ในเวลาเช้ามืดพระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบ และทรงอธิษฐานที่นั่น ซีโมนและคนเหล่านั้นที่อยู่ด้วยก็ตามหาพระองค์ เมื่อพบแล้วพวกเขาจึงทูลว่า ทุกคนกำลังตามหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสแก่พวกเขาว่า
ให้พวกเราไปยังเมืองที่อยู่ใกล้เคียง เราจะได้ประกาศที่นั่นด้วย
การที่เรามาก็เพื่อสิ่งนี้ แล้วพระองค์เสด็จไปประกาศในธรรมศาลาของพวกเขาทั่วแคว้นกาลิลี และขับผีทั้งหลายออก การทรงรักษาคนโรคเรื้อน มีคนโรคเรื้อนคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ และคุกเข่าลงทูลวิงวอนพระองค์ว่า เพียงแต่พระองค์พอพระทัยก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายสะอาดได้
เยซูทรงสงสารเขาจึงยื่นพระหัตถ์แตะต้องคนนั้น
ตรัสกับเขาว่า เราพอใจแล้ว จงหายสะอาดเถิด ในทันใดนั้น โรคเรื้อนก็ออกจากตัวเขาไป และคนนั้นได้รับการชำระให้สะอาด พระองค์ทรงกำชับกับคนนั้น และทรงส่งเขาไปทันที โดยตรัสกับเขาว่า อย่าเล่าอะไรให้ใครฟังเลย แต่จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิต และถวายเครื่องบูชา สำหรับคนที่หายสะอาดแล้ว ตามซึ่งโมเสสได้สั่งไว้ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันต่อคนทั้งหลาย แต่เมื่อคนนั้นออกไป เขาก็เริ่มป่าวประกาศข่าวนี้ไปทั่ว จนพระองค์ไม่สามารถเสด็จเข้าไปในเมืองอย่างเปิดเผยได้อีกต่อไป แต่ต้องประทับนอกเมือง และมีคนจากทุกหนแห่งมาหาพระองค์